Hi คุณพฤษภแม่มดสลามาแล้วจ้า EP 25 ลัคนาราศีพฤษภนะจ๊ะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภในช่วงลูป 20 เมษายนสำหรับคนที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาในช่วงลูปครึ่งแรกของพฤษภากันดีกว่านะคะ ว่าคุณพฤษภที่มี relationship อยู่ในช่วงนี้พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ยังไงมมสราก็ต้องอวยพรวันเกิด Happy Birthday ชาวพฤษภก่อนเลยนะ ก็ขอให้ช่วง loop Birthday ของชาวพฤษภมีแต่ความรักดีๆเข้ามา ได้เจอคู่แท้ คู่บุญคู่บารมีนะจ๊ะ ค่ะทีนี้เราจะมาเปิดพลังงานความรักของชาวพฤษภในช่วง loop ครึ่งแรกของพฤษภานะคะว่า พลังงานความรักของคุณพฤษภที่มี relationship มีคนคุย ดูดูอยู่คุยคุยอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้าง ใบแรกจะเป็นพลังงานของคุณนะ โอ้โอใบแรกคุณได้ Devil แหละ ใบนี้เนี่ย พลังงานค่อนข้างจะเป็นเรื่องของคนที่ ค่อนข้างจะเจ้าชู้ชอบบริหารเสน่ห์ซึ่ง ถ้าไม่ใช่ชาวพฤษภเป็นคนไปบริหารเสน่ห์ก็เป็นคนที่คุณคุยอยู่ก็ให้ระวังไว้แล้วกันว่าเขาจะเป็นนักบริหารเสน่ห์นะจ๊ะ เช่นการมีคนคุยมากกว่า1คนนะคะ ดูดูแลอยู่ หรือมีแฟนอยู่แล้วแอบไปกุ๊กกิ๊กกับคนอื่นนะคะสองไม้เท้า ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ ในคนพฤษภหลายๆคนอาจจะกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่ลงตัวนะคะ ยังไม่ชัดเจนยังไม่ลงตัว อาจจะเป็นเพราะว่ามีช้อยส์มากกว่า1นะคะ คุยมากกว่า1มีคนเข้ามามากกว่า1นะคะ อะไรก็ได้ที่1เกิน1คนน่ะนะคะ เป็นเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์นะคะ Two of Cups Two of Cups นี่มองได้2กรณีคือ1คุณกับเขากำลัง in love กัน โดยที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาอะมีคนอื่นคุยอยู่ หรือเขากับคุณ เพิ่งเจอกัน แล้วก็คุยกัน โดยที่ยังไม่รู้ ตื้นลึกหนาบางของกันและกันมากกว่านะคะ ซึ่ง ในหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลัง in love เพิ่งจะ in love หรือกำลังมีคนคุยแล้วกำลังเคมีได้เลยนะคะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภบางคนนะคะ ในช่วงลูป EP 25 นี้ ช่วงลูป birthday ของคุณนะ The Moon ในคนพฤษภหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วล่ะว่าคนของเราเนี่ยไปแอบบริหารเสน่ห์กับใครบางคนนะคะแล้วก็ ยังอยู่ในสภาวะที่ ไม่ชัดเจนหรือ มันเป็นความไม่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มเช่นเขาอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเรามีเจ้าของมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ยังไม่รู้ว่าจะปักหมุดที่ใครนะคะ Ten of Wands ในคนพฤษภหลายๆคนอาจจะมีการบล็อกแล้วหันหลังให้กับพลังงานที่ไม่ชัดเจนมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็คิดว่า เช่น เขาเจ้าชู้แล้วบอกว่าจะปรับปรุงแต่ก็โป๊ะบ่อยๆหรือโป๊ะได้อีกแล้ว deadline ไว้แล้วว่าถ้าเจออีกจะไม่ไปต่อแล้วก็เจอแล้วก็เลยเป็นเหตุให้ต้อง หักเทบล็อกนะคะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้สำหรับชาวพฤษภหลายๆคนที่อยู่ในพลังงาน แบบที่แม่มดว่าไว้นะคะ8ดาบนะคะ ในคนพฤษภหลายๆคนอาจจะโป๊ะ นะคะอาจจะโป๊ะมาก่อนหน้านี้ โดยกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าพลังงานเนี่ยคุณเปิดด้วย Devil เลยซึ่งเป็นพลังงานตัวแทนของชาวพฤษภนะคะ ซึ่ง Devil เนี่ย มันเป็นพันธะผูกพันนะคะ อาจจะออกไม่ได้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วเอาตัวเองออกมาจาก relation ที่เป็น toxic relationship นะจ๊ะ ออกไม่ได้แล้วก็ในที่สุดก็คงจะเป็นลักษณะของ ถ้ามีแล้วไม่ดีไม่มีดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขยายพลังงานให้ชาวพฤษภที่อยู่ในสภาวะที่เจอพลังงานแบบ toxic นะคะ King of Coins คนนี้น่าจะเป็นพ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณนะ King of Coins ดูซิว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะเป็นยังไงต่อ King of Staff มี2 King นะคะ คือมีคน ประการแรกพลังงานของคุณกับเขาว่ามันเหมือนกับว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วศีลไม่เสมอแล้วนะคะ Six of Cups มีการง้อด้วย มีการง้อในความผิดเรื่องเดิมๆนะจ๊ะ นี่คือพลังงานที่มาที่1นะคะ2คือมีใครบางคนไปบริหารเสน่ห์ และ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่คุณพฤษภคุยกับคนที่ ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะคะหรือแฟนคุณนั่นแหละเป็นคนเจ้าชู้แล้วคุณพฤษภก็รู้ดีเรื่องนี้แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ไว้ใจอยู่แล้วแล้วพอไป ส่องไปสืบก็โป๊ะอะไรอย่างนี้นะคะมีความเป็นไปได้นะคะ สำหรับชาวพฤษภเนี่ยที่จะมาปรึกษาแม่มดซาร่านะให้ส่งรูปนะคะแล้วก็ชื่อเล่นติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่าหรือ LINE ID ตรงนี้นะคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นโอเค นี่เราจะถามจากจักรวาลว่าจักรวาลมีอะไรอยากบอกสำหรับพลังงานของชาวพฤษภที่ค่อนข้างจะ อึมครึมพอสมควรนะคะช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะ ฟ้าค่อนข้างจะ จักรวาลเตือนนะ pay attention to your red flags ให้เตือนธงแดงเลยนะจ๊ะ คือเป็นเขตอันตรายละในแง่ของว่าถ้าจับอีกได้แล้วเจออีกโป๊ะอีกอย่างเงี้ยเป็นเขตอันตรายละแสดงว่าเขาคงจะไม่สามารถที่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ Let's go of control issues คือบางทีเนี่ยบางคนติดว่าโอ้คบมาตั้งนานเสียดายเวลาแต่แม่มดจะแนะนำว่าเวลาที่ผ่านไปเราไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้แต่เวลาที่ยังมาไม่ถึงมันมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นให้เราถามใจตัวเองก่อนว่าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตมีเขาในชีวิตชีวิตเราขึ้นหรือลงถ้าลงเอาออกไปถ้าขึ้นเก็บไว้โอเคนะคะ ง่ายๆ simple ทุกอย่างมัน simple จ้ะ Religious factors อย่างที่แม่มดบอกแล้วว่าศีลไม่เสมอกันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ศีลไม่เสมอคนนึงมีศีลข้อ3อีกคนนึงไม่มีคนนึงซื่อสัตย์อีกคนนึงนอกใจตลอดตลอดอย่างนี้นะคะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภที่มี relationship อยู่ในช่วงนี้ก็เวลาถึงมันเกิดเนี่ยมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของพลังงานเรื่องความรักด้วยเพราะฉะนั้น อะไรที่มันไม่ใช่ตัดนะคะแล้วเปิด Open ให้ประตูโล่งๆเพื่อให้คนที่ใช่เข้ามาจะดีกว่านะจ๊ะ ถามจากครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดซาร่าดีกว่านะคะ ซึ่งสำหรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยๆรีวิวเลยนะในเพจแม่มดซาร่านะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณ 73,000 subscribes ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณที่ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นขอบคุณจริงๆนะคะ เอาล่ะ มีคนถามแม่มดว่าเอ๊ะทำไมแม่มดถึงใช้แต่รูป แม่มดก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่มดใช้แต่รูปเพราะว่าแม่มดชินกับการที่จะ รับเรื่องพลังงานนะคะแม่มดใช้พลังงานนะคะ อยู่กับพลังงานแล้วก็อ่านจากพลังงานนะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่า คุณทะเลาะกับเขาในเรื่องนี้มาหลายครั้ง มาเกิน1ครั้งนะคะแล้วก็มีใครบางคนเนี่ย ทำผิดศีลผิดธรรมนะคะ แล้วก็เล่นเขาเรียกว่า มีเล่ห์เพทุบายครูบาอาจารย์พูดประมาณนี้ความหมายก็คือไม่พูดความจริงนะคะโกหก มีเขาเรียกว่าโลกสองใบรักซ้อนซ่อนเงื่อนในความสัมพันธ์นะคะอันนี้ก็เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ที่บอกมาซึ่งนี่คือพลังงานของชาวพฤษภที่มี relationship อยู่ในช่วงลูปครึ่ง แรกของพฤษภาช่วงลูป birthday ของคุณนะ แม่มดขอร่ายเวทให้คุณพฤษภผ่านพ้นอุปสรรคบททดสอบเรื่องชีวิตความรักความสัมพันธ์แล้ว move on go on เลยจ้าไปต่อไม่รอแล้วนะอะไรที่มีแล้วเหนื่อยอะไรที่มีแล้วต้องพยายามอะไรที่มีแล้วไม่ลงตัวให้ตัดทิ้งถือว่าเป็นมะเร็งร้ายนะจ๊ะเอาล่ะทีนี้เรามาเช็คพลังงานของชาวพฤษภที่มีความโสดในช่วงลูปครึ่งหลังของครึ่งแรกของพฤษภากันดีกว่าว่าคุณพฤษภที่มีความโสดในครึ่งแรกของพฤษภาของคุณนะจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ขอทราบพลังงานนะคุณพฤษภที่เกิด20เมษาถึง20พฤษภานะคะ โอเคพลังงานแรกคุณคือ10ถ้วยนะคะซึ่ง10ถ้วยเนี้ย จะเป็นในลักษณะของคนที่ เช่น คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะโสดเพราะว่ามีปัญหา เรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ไปยุ่งกับคนที่หรือมีคนที่ มีครอบครัวแล้วเข้ามายุ่งนะคะ นี่ไง Three of Swords คุณเจอ3ดาบอ่ะ คุณเจอ3ดาบในคนโสดคุณเจอ Devil ในคนมี relation และบอกได้เลยว่าไม่ว่าทางคุณพฤษภที่มี relation มีครอบครัวอาจจะเป็นคนของเราไปบริหารเสน่ห์ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวหรือคนมีครอบครัวเข้ามายุ่งกับคุณพฤษภที่มีความโสดทำให้เกิดปัญหากับคุณพฤษภในเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้หรือไม่ต้องมีครอบครัวแต่มีเจ้าของมีคนของเขามีมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ Queen of Pentacles เป็น ราชินีถือเหรียญนะจ๊ะคือคนโสดรวยแต่เรื่องความรักดูเหมือนจะไม่รุ่งนะคะจักรวาลบอกแบบนั้นซึ่งก็โอเคนะคะ หนึ่งดาบ คุณพฤษภที่มีความโสดค่อนข้างที่จะเด็ดขาดว่าถ้าคุณไม่ชัดเจนเราไม่เอานะเลยทำให้เป็นเหตุให้ยังไม่ลงตัวในความรักความสัมพันธ์เลยยังต้องครองความโสดต่อไปนะคะสำหรับคุณพฤษภที่โสดในช่วงลูป birthday นี้นะคะ อีกสักใบแล้วกัน10 เหรียญ เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ คุณมีควีนถือเหรียญแล้วคุณก็มี10 เหรียญแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวก็คือพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะน้องหมงน้องหมานุ่งแมวอะไรนะคะซึ่ง แม่มดมองว่าคนโสดอย่างที่บอกความรักไม่รุ่งแต่งานเงิน รุ่งโสดสวยรวยหล่อไปต่อไม่รอแล้วนะโอเคชาวพฤษภจ๋า เอาล่ะ แม่มดจะเช็คจากสำรับนี้ให้ว่าคนพฤษภที่มีความโสด เขาจะเป็นยังไงกันบ้าง เขาจะรวยเวอร์วังอลังการสักขนาดไหน Ten of Arrows คุณค่อนข้างจะเครียดกับคนที่คุณคุยอยู่ หรือยังมีความเจ็บปวดจากการหันหลังให้กับอะไรบางอย่างที่เจ็บปวดมาที่ถูกทำร้ายมาถูกแทงข้างหลังมานะคะ Three of Cups โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนมือที่สาม นะจ๊ะ คุณมีสามดาบคุณมีสามถ้วยแน่นอนแล้วว่าคุณพฤษภโดนพลังงานนี้แน่นอนนะคะ มีการกลับมาง้องอนของใครบางคน ซึ่งพลังงาน ค่อนข้างจะเหมือนกันนะคะกับคุณพฤษภที่มี relation มีการเคลียร์พูดคุยและในชาวพฤษภที่โสดอาจจะมีการติดต่อมาของใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆที่เป็นพ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณนะ มีการติดต่อมาเพื่อจะงอนง้อขอคืนดีขอเคลียร์ขอคุยนะคะ ในคุณพฤษภบางคนแต่ในบางคนอาจจะไม่เลยเพราะว่าคุณมีพลังงานของโสดสวยรวยหล่อและสูงสักนะจ๊ะเลิศเลิศเชิดเชิดคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ถามจากจักรวาลดีกว่าว่าจักรวาลมีอะไรอยากบอกชาวพฤษภที่มีความโสดแล้วก็น่าจะชัดเจนในตัวเองพอสมควรมีความเด็ดขาดในตัวเองพอสมควรนะคะ Very soon น่าจะเป็นคนเก่าๆที่จักรวาลบอกว่าจะมีคนกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจานะคะเขาคงเช่นเขาอาจจะ say hello say hi say happy birthday ก็ได้นะคะ Calling your soulmate จักรวาลให้คุณไปต่อสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่โสดให้คุณนึกว่าคุณอยากได้คนแบบไหนคุณจงเป็นคนแบบนั้นถ้าคุณอยากได้คนน่ารักคุณก็เป็นคนน่ารักพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากันนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เราเป็นคนแบบไหนมันจะมีไวเบรตออกไป ความคิดของเราคำพูดของเราการกระทำของเรา มันจะหล่อหลอมเป็นพลังงานของตัวเรา แล้วก็สั่นสะเทือนออกไปเพื่อจะดึงคนแบบนั้นเข้ามานะคะ Chemistry และ ในคุณพฤษภบางคนเร็วๆนี้อาจจะได้เจอใครบางคนที่เป็นคู่จริงคู่แท้คู่บารมีคู่บุญ หรือเป็นคนที่คุณปรารถนาจะเจอนะคะ นี่คือพลังงานของชาวพฤษภที่มีความโสดสำหรับชาวพฤษภที่โสดและอยากจะมาปรึกษาแม่มดSARAHแม่มดใช้รูปแล้วก็ชื่อเล่นส่งมาที่เพจหรือ Line ID ตรงนี้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับ 73,000 Subscribes ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยร้อยรีวิวเลยในเพจแม่มดSARAHลองเข้าไปอ่านกันดูนะจ๊ะ แม่มดจะเช็คด้วยไพ่สำรับนี้ไพ่ของแม่มดเอง ซึ่งทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มสำรับนี้แหละเป็นสำรับที่ขมังเวทนักแล ยังไงแม่มดจะขอเช็คพลังงานของคุณพฤษภที่มีความโสดครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไรชาวพฤษภสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาวพฤษภนะคะ มีการกลับมาของใครบางคนโดยเฉพาะคนเก่าๆสำหรับคุณพฤษภบางคนนะ กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจา แต่บอกได้เลยว่า พลังงานยังไม่ลงตัวนะคะสำหรับชาวพฤษภที่โสด คุณยังไม่แน่ใจในตัวเขาและเขาก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในความสัมพันธ์ที่อีลุงตุงนางของเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแม่มดอยากให้คุณพฤษภระวังไว้นะคะ เพราะว่าครูบาอาจารย์เตือนมาแล้วสำหรับชาวพฤษภที่มีความโสด และนี่คือพลังงานของชาวพฤษภในช่วงลูปครึ่งและแรกของพฤษภา และเป็นช่วง birthday ของชาวพฤษภนะจ๊ะ แม่มดขออวยพรให้ชาวพฤษภโชคดี แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรค แล้วขอให้คนดีๆเข้ามาในเวลาอันรวดเร็วหลังจากที่ชาวพฤษภดูคลิปนี้ EP 25 ของแม่มดSARAHนะ ลาวิโอซานะ คุณพฤษภจ๋ายังไงเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภในช่วง loop ครึ่งหลังของพฤษภากันดีกว่าว่า ในช่วง birthday ของคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่นอน และแม่มดเชื่อว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น Move on โอเค See you. Happy birthday. บรุย.